สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเฮียแฮกนะครับในช่อง Free For You นะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียแฮกนะครับ จะมาทำการ DIY นะครับ ทำการเปลี่ยนยางยูริเทนบูชนะครับ บูชกันโคลงนะครับของรถของเฮียแฮกเองนะครับอันนี้จะเป็นรถรุ่นของ Pajero Sport นะครับ ยางกันโคลงก็ สามารถเปลี่ยนได้ในทุกๆรุ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เฮียแฮกเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับในคลิปวิดีโอที่แฮกทำไว้นะครับว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเราจะทำการเปลี่ยนบูชยูริเทนตรงนี้นะครับ อันนี้อะไรที่เราทำได้เองนะครับทำได้ง่ายๆ ที่ไม่ต้องจ้างช่างให้เสียค่าแรงเราก็ทำกันเองนะครับ ที่เป็นภายนอกที่ดูได้บูชยูริเทนอันนี้สั่งซื้อมาแล้วนะครับ เป็นบูชตัวนี้นะครับสั่งซื้อจากเพื่อนสมาชิก ในคลับปาเจโร่นะครับ อันนี้จะแน่นมากนะครับ ก็ เพื่อให้สะดวกก็ต้องถอดล้อนะครับ ถอดล้อก่อนจะได้มีพื้นที่ในการ ไขน็อตออกนะครับเพราะว่าน็อตมันค่อนข้างแน่นมาก อย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับโซแนกนะครับน้ำยาอเนกประสงค์ ฉีดนะครับ ฉีดไล่ เพื่อให้มันคลายตัวได้ก่อนนะครับแล้วเราก็ขัน ไขน็อตนะครับ นี่ครับมีประแจเบอร์ 14 นะครับ2ตัวบนล่างนะครับเอาไว้ล็อกนะครับว่าไม่งั้นเดี๋ยวหมุนตามนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นยางเดิมนะครับ มันจะบูมันจะ แตกหมดแล้วนะครับ บี้หมดแล้วนะฮะยางเดิมนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับตรงนี้นะฮะ นี่เป็นยางตัวเดิมนะครับ นี่ครับ บี้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีแหวน นี่นะครับแหวนรองบนล่าง นี่ครับนี่ถอดออกแล้วนะครับ มันก็จะมีแหวนรองน็อตข้างล่างนะครับนี่มีแหวนรอง นะครับทีนี้เราก็จะทำการเอาถอดออกมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะถอดดึงออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับ นี่คือถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยูริเทนยางรองนะครับ กันโคลงนะครับ โอเคครับเฮียก็ทำการถอดเปลี่ยนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ กันโคลงเนี่ย เราสามารถทำเองได้นะครับจะถอดล้อหรือไม่ถอดก็ได้นะครับแต่ว่าของเฮียแฮกเนี่ยทั้งถอดแล้วก็ไม่ถอดนะครับเพราะว่าน็อตมันจะแน่นมากนะครับแล้วก็ใช้โซแนกนะครับน้ำยาอเนกประสงค์ฉีดที่ตัวน็อตก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพของยางยูริเทนสีดำคือใช้แล้วนะครับส่วนสีเหลืองนี่คือที่ซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็มาทำเปลี่ยนเองทำกันได้ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น DIY ง่ายๆในการทำเองจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ในยุคเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเองนะครับทำอะไรทำได้แล้วก็ทำกันเองนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ช่องเฮียแฮกนะครับแล้วก็ ติดตามกันได้นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ